าใจปะสมมุติถ้าเขาเกลียดความรู้สึกเขาเกลียดความรู้สึกที่เวลาไร้ค่าหรือว่าเออรู้สึกว่าถ้าไม่ถูกใจเขาปุ๊บถ้า mindset เขาเป็นคนที่แบบว่าเออด้วยความที่ถ้าไม่ถูกใจกูคือมึงไม่รักกู คือถ้าไม่ถูกใจไม่ได้ดั่งใจ meaning มีเครื่องหมายเท่ากับไม่รัก ถ้าเขาคิดอย่างนี้เขาก็จะเปลี่ยนเลยเพราะว่ามึงไม่ได้รักกู ดังนั้นเขาโหยหาความรักและเขาต้องการคนที่รักเขาจริงๆ ดังนั้นเขาอาจจะมีความคิดที่มันไม่ตรงตามความเป็นจริงว่าถ้าเกิดว่าคือมันไม่เที่ยงอะหมายความว่ามันมันมันเหมือนกับว่าเขาเขาคิดว่าเหมือนเหมือนคล้ายๆกับว่า เราเคยไหมเวลาที่เราแบบว่างอนแฟน เวลาที่แฟนไม่ทักหา แล้วเรารู้สึกว่าแฟนไม่รักอะ
รู้สึกค่ะ
เออเหมือนใครใคร
ก็เคยมีความรู้สึก
ใครใครเคยเป็นไหมหรือแบบบางทีที่แบบแฟนลืมวันเกิด ลืมวัน เอ่อลืมวันวันวาเลนไทน์หรือวัน หรือวันเอ่อเขาเรียกอะไรนะหรือวันครบรอบ แฟนลืมวันครบรอบปุ๊บ เรา meaning ทันทีว่า เขาไม่รัก ใช่ปะ เราจะเหมารวมเราจะมัดรวมเลยว่าเขาไม่รัก หรือใครก็ตามที่มีลูกแล้วถ้าผัวใหม่ไม่ไม่รับลูกเราเป็นลูกเขาเหมือนแบบเหมือนเหมือนเขาทำพฤติกรรมกับลูกเราไม่น่ารักเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่ามึงไม่รักกู อย่างเงี้ยซึ่งจริงๆความรักที่เขามีให้เรากับลูกมันแบ่ง part เพราะนั่นไม่ใช่ลูกเขาแต่เรากลับมองว่าลูกนี่คือลูกในไส้เราเราก็เลยมองมองตัวเรากับลูกเป็นมัดเดียวกันดังนั้นพอเขาไม่ไม่ตอบรับรักลูกเราหรือทำพฤติกรรมกับลูกเราไม่น่ารักเขาเราก็เลย meaning ว่าแบบว่าเขาไม่รักเราเลยอย่างเงี้ยเหมือนกันมันมันเป็น feel เนี้ยก็คือเหมือนแบบ คำพูดที่แบบ love me love my dog อะ เคยเคยเคยยินคำนี้ป่ะคือถ้ามึงไม่รักหมากูแปลว่ามึงไม่รักกูถ้ามึงรักกูมึงต้องรักหมากูด้วย ซึ่งคนที่คิดแบบนี้คือคนที่เอาแต่ ใจ เพราะว่าอะไรเพราะฉันเอาแต่ความรู้สึกของฉันฉันรักหมาฉันน่ะ ฉันรักหมาฉันแต่ประเด็นคือเขาไม่ได้รักหมามึงเหมือนที่มึงรัก เขาไม่ได้รักลูกมึงเหมือนที่มึงมึงรักนะเว้ยอย่างเงี้ยดังนั้นเราจะต้องเอาใจของเราเป็นที่ตั้งแล้วเราบอกว่าเขาต้องรักลูกรักลูกหมาเราด้วยรักลูกเราด้วยเพื่ออันนั้นคือการรักเรามันไม่ใช่เพราะว่า หมาของคุณเขาอาจจะเกลียดหมาก็ได้เขาอาจจะไม่ชอบหมาไม่ชอบนอนกับหมาก็ได้แต่คุณดันนอนกับหมาได้แต่เขาอาจจะเป็นภูมิแพ้หรือเขาไม่ชอบนอนกับหมาอย่างเงี้ยดังนั้นพอเขาไม่ชอบหมานั่นคือการที่เขาไม่ชอบหมา เข้าใจปะแต่เขาไม่ใช่ไม่ชอบคุณเขารักคุณชิบหายแต่หมาคุณดันเป็นเป็นพาหะที่เขาไม่โอเคเข้าใจปะดังนั้นณจุดเนี้ย ลูกเราอาจจะมี mindset แบบเนี้ย ด้วยความที่ คือเราเราอาจจะต้องคุยกับเขาว่าอ่ะทำไมเราถึงเปลี่ยนแฟนเพราะว่าอะไรเพราะว่า เออรู้สึกว่าเขารู้สึกยังไงกับเขารู้สึกคิดว่าเขาไม่รักเราหรอ